อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคาโป้ นะฮะ Triton Tc ศูนย์ สาม นะครับผมสำหรับตัวนี้สามารถงัดหมุดได้ด้วยนะฮะแล้วก็สปงสปริงอะไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวบีบให้ดูนะฮะ ปกติเลยนะครับอืม อืม อืม อ่าปกตินะฮะแล้วก็ เขี้ยวจับ นะครับ แล้วก็ หัวยางอันนี้ใหม่กริบเลยนะครับ ผมก็เล่นกีตาร์อยู่นะ ยังไงก็สนุกสนใจ นะฮะทักมาสอบถามกันได้นะฮะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้หลักฐานการเล่นกีตาร์นะครับ ก็จะดันๆนิดนึง ไม่น่านิดนะดูละเออผมไว้เล็บด้วยนะฮะ อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะฮะตัวนี้ มีกล่องให้ด้วย นะครับผม อ่าจะเป็นกล่องที่เขียนว่าคาโป้นี่แหละฮะ อ่าครับ ไปพร้อมกล่องเลยนะสองร้อยห้าสิบนะค่าส่งเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ